สวัสดีครับ พบกับผม Okaruto-Kun พอดแคสต์ที่จะมาเล่าเรื่องส่งคุณเข้านอน ด้วยเรื่องชวนขนลุก เชื่อว่าหลายๆคนทั้งในวัยเรียนหรือผ่านวัยเรียนมาแล้ว คงต้องเคยมีได้ยินเรื่องเล่าตำนานผี หรืออาถรรพ์ประจำโรงเรียนหรือมหาวิทยาลัยต่างๆ ซึ่งก็แน่นอนว่าไม่ใช่แค่ที่ประเทศไทยเท่านั้นที่จะมีตำนานลักษณะแบบนี้ ที่ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างฟิลิปปินส์ก็มีเรื่องเล่าตำนานหลอนประจำมหาวิทยาลัยของพวกเขาเช่นกัน และในคืนนี้เราจะมาฟังกันครับว่าแต่ละมหาวิทยาลัยจะซ่อนตำนานขนลุกอะไรไว้บ้าง ตำนานที่หนึ่ง มหาวิทยาลัยอดัมสัน สถานที่ที่หลอนที่สุดของมหาวิทยาลัยแห่งนี้นั้นก็คือห้องน้ำหญิงของมหาวิทยาลัย มีหนึ่งในเรื่องเล่าที่เกี่ยวข้องกับห้องน้ำแห่งนี้และโด่งดังที่สุดในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ โดยเรื่องเล่านี้มาจากนักศึกษาหญิง เธอได้เล่าว่ามีอยู่วันหนึ่งในช่วงเย็นหลังเลิกเรียนคลาสสุดท้าย เธอเข้ามาในห้องน้ำเพื่อจะล้างหน้า แต่ในระหว่างที่เธอกำลังก้มล้างหน้าอยู่นั้น เธอก็รู้สึกว่ามันมีน้ำอะไรเหนียวๆหยดลงมาบนผมของเธอ เธอเลยลองเอามือแตะที่น้ำนั้น และพอเธอมองไปที่มือของเธอ เธอก็ต้องตกใจอย่างมาก เพราะน้ำที่หยดลงมานั้น มันคือเลือด และด้วยความตกใจ เธอเลยเงยหน้าขึ้นมา แล้วสายตาของเธอก็มองตรงไปที่กระจกพอดี และจังหวะนั้น เธอก็เห็นเงาสะท้อนที่ทำให้เธอต้องร้องกรีดออกมา แล้วรีบวิ่งหนีออกจากห้องน้ำ เธอเห็นร่างไร้หัวในชุดทหารเก่า ยืนอยู่ที่ด้านหลังของเธอ หากเราย้อนประวัติศาสตร์ของมหาวิทยาลัยนี้ ที่นี่เคยเป็นฐานทัพชั่วคราวของกองทัพประเทศญี่ปุ่น ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองมาก่อน และก็มีข่าวลือว่า เคยมีการต่อสู้เกิดขึ้นที่นี่ และมีทหารหลายนายถูกฆ่า และตัดหัวภายในห้องน้ำแห่งนี้ ตำนานที่สอง มหาวิทยาลัยเซนต์เบเนล เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นเมื่อประมาณหลายสิบปีก่อน ในช่วงเช้าวันหนึ่ง ขณะที่กำลังมีการเรียนการสอนที่ห้องหมายเลข เอ็ม สี่ศูนย์เก้า ได้มีนักศึกษาหญิงคนหนึ่งที่ใส่ชุดสีดำทั้งตัว เดินเข้ามาภายในชั้นเรียน ระหว่างที่อาจารย์กำลังทำการสอนอยู่ ทุกคนรวมถึงอาจารย์ก็ไม่ได้สนใจอะไรเธอมาก เธอคนนั้นเดินผ่านทุกคนไปนั่งที่โต๊ะว่างที่อยู่เกือบหลังสุดของห้อง เวลาผ่านไปจนใกล้จะหมดคาบเรียน จู่ๆนักศึกษาชุดดำคนนั้นก็ลุกขึ้นจากที่นั่ง และเดินพุ่งตรงไปที่หน้าชั้นเรียน ท่ามกลางความงุนงงของทุกคน ก่อนที่เธอจะเดินทะลุกำแพงหายไปต่อหน้าต่อตาทุกคน ซึ่งตอนนั้นสร้างความตกตะลึงจนทุกคนในชั้นเรียนต่างต้องรีบวิ่งหนีออกจากห้อง และการเรียนการสอนในวันนั้นต้องหยุดลงอย่างกระทันหัน ตำนานที่สาม มหาวิทยาลัยดีลาแซล ในวันหนึ่งของเดือนกุมภาพันธ์ เวลาประมาณหกโมงเช้า วันนั้นกำลังจะมีการสอบปลายภาคเรียนเกิดขึ้น มีนักศึกษาหญิงของคณะบัญชีคนหนึ่ง เธอรู้สึกกังวลกับการสอบอย่างมาก เธอเลยอยากจะหาที่พึ่งทางใจบางอย่าง เธอเลยแยกตัวออกจากกลุ่มเพื่อนๆ ไปที่โบสถ์เล็กแห่งหนึ่งที่ตั้งอยู่ภายในเขตของมหาวิทยาลัย ตอนที่เธอมาถึงที่โบสถ์แห่งนี้ ภายในอาคารนั้นเงียบมาก และไม่มีใครอยู่แม้แต่คนเดียว เธอเลยเดินไปที่บริเวณส่วนกลางของโบสถ์ และทำการนั่งคุกเข่า และสวดมนต์ขอพร โดยที่เธอหลับตาตั้งสมาธิไปด้วย และหลังจากที่เธอเริ่มสวดได้เพียงไม่กี่คำ เธอก็ได้ยินเสียงใครบางคนที่เดินลากขาเสียงดังอยู่ด้านหลังของเธอ นักศึกษาคนนั้นเลยลืมตาขึ้นมา แล้วหันหลังกลับไปดู ปรากฏว่าสิ่งที่เธอเห็นนั้น คือร่างของผู้ชายคนหนึ่ง ที่มีใบหน้าซีดเซียว ใส่ชุดเก่าๆขาดๆ แล้วตัวของเขานั้นก็เปื้อนเลือดเต็มไปทั้งตัว เขาเดินลากขาเข้ามาหาเธออย่างช้าๆ พร้อมกับยื่นมือข้างหนึ่งเข้ามา และพูดด้วยเสียงที่แหบแห้งว่า ช่วยผมด้วย ก่อนที่เธอคนนั้นจะกรี๊ดสุดเสียงแล้ววิ่งหนีออกจากโบสถ์ไป ส่วนประวัติคร่าวๆของมหาวิทยาลัยนี้นั้น เคยมีเรื่องเล่าว่า มหาวิทยาลัยนี้เคยถูกเครื่องบินรบมาทิ้งระเบิดใส่เมื่อสมัยสงครามโลกครั้งที่สอง และที่นี่ก็เคยมีผู้เสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ตำนานที่สี่ วิทยาลัยทรินิตี้ เรื่องนี้จะโด่งดังมากภายในกลุ่มของอาจารย์ มีเรื่องเล่าอยู่ว่า มีอยู่คืนหนึ่ง มีอาจารย์ผู้ชายท่านหนึ่งกำลังนั่งทำงานเอกสารเตรียมการสอนในห้องพักของเขาอยู่ ด้วยความเหนื่อยล้าและเริ่มปวดตา อาจารย์ท่านนี้เลยลุกขึ้นจากโต๊ะทำงาน เพื่อจะยืดเส้นยืดสายและพักสายตา แต่หลังจากลุกออกจากเก้าอี้ได้ไม่ถึงนาที เขาก็ได้ยินเสียงแป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ดังขึ้นมา ด้วยความแปลกใจ อาจารย์เลยหันกลับไปมองว่ามีใครมาใช้คอมพิวเตอร์ของเขาอยู่หรือเปล่า เขาไม่เห็นใครอยู่ที่โต๊ะของเขาเลย แต่สิ่งที่มันน่าขนลุกกว่านั้นก็คือ ที่แป้นพิมพ์คอมพิวเตอร์ มันมีการกดปุ่ม เหมือนว่ามีใครที่มองไม่เห็นกำลังนั่งพิมพ์งานอยู่ และที่หน้าจอคอมพิวเตอร์ ก็มีข้อความภาษาอังกฤษปรากฏขึ้นมาว่า แจ็คกี้ และอีกหนึ่งเรื่องเล่าของมหาวิทยาลัยนี้ ก็เป็นเรื่องเล่าจากอาจารย์ที่มาจากอีกคณะหนึ่ง โดยเขาเล่าว่าในระหว่างที่เขากำลังนั่งทำงานอยู่ในห้องพักช่วงเย็น จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงผู้หญิงคนหนึ่งพูดขึ้นมาว่า ฮัลโหล ด้วยความแปลกใจ อาจารย์เลยรีบหันไปมองตามต้นเสียง แล้วเขาก็เห็นนักศึกษาผู้หญิงคนหนึ่งที่มีใบหน้าที่สวยมากๆ ยืนอยู่ที่หน้าประตู แต่ไม่ทันที่อาจารย์จะได้พูดอะไร จู่ๆนักศึกษาคนนั้นก็เดินพุ่งตรงมาหาอาจารย์ แล้วเข้ามากระซิบข้างหูของเขาเบาๆว่า ฮัลโหล ก่อนที่ร่างของเธอจะจางหายไปต่อหน้าเขา ตำนานที่ห้า วิทยาลัยยูริออส ย้อนไปหลายปีก่อน เคยมีอาจารย์ประจำวิทยาลัยคนหนึ่งที่มีอายุค่อนข้างมากแล้ว โดยเกือบทั้งวันนั้น อาจารย์ท่านนี้อยู่ในอาการที่เซื่องซึมและไม่สุงสิงกับใคร ช่วงพักเที่ยง เขาก็จะแยกตัวมานั่งกินข้าวเที่ยงคนเดียวที่โรงอาหารของคณะ อาจารย์ท่านอื่นๆที่เห็นอาการแปลกๆของเขา ด้วยความเป็นห่วง เลยพยายามเข้ามาชวนคุย และชวนให้มานั่งร่วมโต๊ะด้วย แต่เขาก็จะไม่ตอบอะไรกลับ และทำแค่เงยหน้าขึ้นมามอง ด้วยแววตาที่ดูเหม่อลอย แต่หลังจากเวลาผ่านไปไม่นาน จู่ๆอาจารย์คนนี้ก็หายตัวไปจากวิทยาลัยดื้อๆ โดยที่ไม่มีใครรู้ด้วยซ้ำว่าเขาหายไปได้ยังไง และในช่วงเย็นวันนั้น ก็มีข่าวด่วนเข้ามาที่ทำให้อาจารย์และนักศึกษาทุกคนที่ทราบเรื่องต่างต้องขนลุก เพราะทางโรงพยาบาลได้โทรมาแจ้งกับทางวิทยาลัยว่า อาจารย์ท่านนี้นั้นเกิดหัวใจวายเฉียบพลัน และเสียชีวิตคาบ้านพักของตัวเองตั้งแต่ช่วงเช้าของวันนี้แล้ว ตำนานที่หก มหาวิทยาลัยซานโตโทมัส เรื่องราวที่เกิดขึ้นนี้เกิดขึ้นกับนักศึกษาที่มีชื่อว่าราฟาเอล มีอยู่วันหนึ่ง ตอนนั้นเป็นช่วงเย็นและใกล้มืด ราฟาเอลเพิ่งจะเคลียร์งานในมหาวิทยาลัยเสร็จ เขารีบเดินกลับบ้าน โดยเลือกเดินตัดผ่านสวนในมหาวิทยาลัย เพราะมันเป็นเส้นทางที่ลัดที่สุดที่จะไปที่ประตูรั้วของมหาวิทยาลัย ในช่วงที่เขาเดินอยู่นั้น เขาก็รู้สึกว่าอากาศรอบๆตัววันนี้มันเย็นลงอย่างน่าประหลาด แต่ด้วยความที่เขารีบ เขาเลยไม่ได้สนใจ และรีบเร่งฝีเท้าต่อ จนกระทั่งราฟาเอลมาสะดุดตาเข้ากับร่างของชายคนหนึ่ง ที่กำลังเดินเอื่อยๆตรงมาทางเขา ผู้ชายคนนั้นใส่ชุดเหมือนกับอาจารย์ของมหาวิทยาลัย แต่เขารู้สึกว่าชุดที่ผู้ชายคนนั้นใส่ มันดูเก่ามากๆ พอจังหวะที่ราฟาเอลจะเดินผ่านผู้ชายคนนั้น นักศึกษาก็ทำการโค้งตัวทักทายตามธรรมเนียมของมหาวิทยาลัย แต่ทว่าชายคนนั้นกลับเดินเอื่อยๆ ผ่านเข้าไปเหมือนกับว่าไม่สนใจนักศึกษาคนนี้ แต่จังหวะที่โค้งตัวอยู่นั้น เขาก็เพิ่งมาสังเกตเห็นสิ่งที่มันน่าขนลุกมากๆ ชายที่เพิ่งเดินผ่านเขาไปนั้น ปรากฏว่าเท้าไม่ได้แตะพื้น เขาเดินโดยที่ตัวลอยอยู่กลางอากาศ แล้วด้วยความกลัว ราฟาเอลก็ไม่กล้าที่จะเงยหน้าขึ้นมาทันที เขารอให้ร่างนั้นค่อยๆเดินห่างออกไปให้ไกลก่อน พอเด็กหนุ่มเห็นว่าร่างนั้นไปไกลแล้ว เขาจึงรีบวิ่งหนีสุดชีวิตจนพ้นรั้วมหาวิทยาลัย และทั้งหมดนี้ครับ ก็คือหกเรื่องเล่า ตำนานประจำมหาวิทยาลัยจากประเทศฟิลิปปินส์ มีใครชอบเรื่องไหนเป็นพิเศษไหมครับ หรือมีเรื่องเล่าน่ากลัวแบบนี้อยากจะเล่า ก็พิมพ์คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังเรื่องราวกันจนจบครับ ใครที่ชอบเรื่องเล่าแบบนี้ ผมก็ขอฝากกดแชร์และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการเล่าเรื่องราวใหม่ๆด้วยครับ สำหรับตอนนี้ผมก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณ และสวัสดีครับ